ยิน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 แน่ ยิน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  ใช้ลิงเด้ล่ะลิงเด้ ลิงให้นั่นเด้อ้ายบ่ ใช้ลิงฮะจับมาให้เฮ็ดให้เบิ่งหะเฮ็ดได้เพิ่นให้ลิงให้น่ะ นั่นได้ลิงให้ ลิงให้นั่นใด ว้ายบ่ลิงให้ฮะ โอ้ยหะ โอ้นั่นได้ไดโนเสาร์ฮ้องเฮ็ดบ่ฮะ โอ้ แน่ ลิงให้ได้สละ ได้ลิงให้ เฮ็ดบ่ฮะแน่รีบบ่ฮะอ้ายย่านเด้ค่อยเด้ ว้ายเฮ็ด แน่บ่ฮ้องซ้ำโอ้ โอ้โอ้ โอ้ นั่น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  ว้ายย่านเด้ ว้ามันตีกันแล้วเฮ็ดมันตีกันเบิ่งนี่เฮ็ดรถจกตีกับไดโนเสาร์เบิ่งนี่ ว้านานาน ว้ายว้ายว้าย นั่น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  นั่นนั่น ใส่ลิงเด้จับลิงบีบลิงให้เบิ่งหะ อ่า อ่าให้ไดโนเสาร์ให้เบิ่ง
เอาหรือว่าปิ่งสิ
ไดโนเสาร์ได้บ่นี่
บ่เอาสิ ปิ้งป้านะว่า
ให้ให้ไดโนเสาร์ฮ้องเบิ่ง
บ่กินสิ
ให้ไดโนเสาร์ฮ้องโอ้ย่านเด้ อ่า ว้า
ปิ้งป้า
ขับรถยินยินซะยินยินบัดนี้ ยิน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 เนาะ อ่า ว้าย่านเด้ ย่านเด้ อ่าไดโนเสาร์กินมือแล้วไดโนเสาร์กินมือแล้ว บีบให้มันท้องแน่ บีบให้มันท้องแน่ ว้า บีบลิงเด้ใส่ลิงเด้ ลิงลิงลิงวันนี้ ลิงเด้สละอ่า ใส่ลิงเด้เอาลิงมา ไอ้ดิ ลิงเด้สละ ลิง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 ลิ ลิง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  ฮัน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  ฮัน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  อ่า ลิงตำกันแล้วลิงตำกันแล้ว ฮัน ฮัน ใช้ม้าเด้ใช้ม้าเด้ ใช้ม้าเด้ เด้ ใช้กวางเด้ซะ ใช้ อ้า ฮัน อืมอ่า บีบให้มันฮ้องบ้างฮะไดโนเสาร์ฮ้องบ้าง ให้ไดโนเสาร์ฮ้องบ้าง โอ้ ย โอ้ เช็ดบัดนี้ เอาลิงมาเอาลิงมานั่นไดโนเสาร์แน่ เอาไดโนเสาร์มาให้ลิงกินแน่ เอาลิงมาให้ไดโนเสาร์กินบ้างฮะ อ่า อ่า บีบเนี่ยบีบให้มันฮ้องโอ้มันกินแล้วบ่ฮะมันกินมือดีบ่ฮะไดโนเสาร์เช็ดบัดนี้ เช็ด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 บัดนี้